บทที่ สิบเก้า ความสามารถของนายเรนพูดขึ้นมาว่าทำสัญญางั้นเหรอครับเวลตอบกลับไปว่าก่อนหน้านี้นายเห็นว่าฉันใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรที่จะใช้ได้ใช่ไหมล่ะฉันแค่ทำสัญญากับไคลอสเพื่อที่จะทำให้เขาสามารถควบคุมเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้ในขณะที่ฉันก็สามารถแบ่งพลังของเวทศักดิ์สิทธิ์ของเขามาใช้ได้บางส่วนเช่นเดียวกันเรนพูดขึ้นมาว่าเป็นการทำข้อตกลงเพื่อแลกเปลี่ยนกันงั้นเหรอครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เวลตอบกลับไปว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะเขียนกฎบางอย่างขึ้นมามันก็คือกฎที่ไม่สามารถแหกได้ของพวกเราทั้งสองคนเอาจริงๆเดิมทีแล้วฉันก็ยังสามารถทำให้นายสัมผัสถึงพลังเวทได้แบบง่ายๆเลยด้วยการที่ฉันแตะไปที่ร่างกายของนายแล้วส่งพลังเวทของฉันให้ไหลไปตามร่างกายในจุดสำคัญต่างๆทั้งผิวหนังการมองเห็นกลิ่นรสชาติหรือว่าจะเป็นการได้ยินแต่แบบนั้นจะเป็นผลเสียกับนายซะเองหากว่านายไม่สามารถรองรับกับพลังนั้นได้เรนพูดกลับไปว่าเพราะอย่างนั้นก็เลยจะต้องทำสัญญากันเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามข้อตกลงในสัญญาโดยที่ไม่เกิดผลเสียสินะครับเวลพูดตอบกลับไปว่าข้อตกลงก็คือแลกกับการที่นายสัมผัสถึงเวทมนต์ได้แต่ว่านายจะต้องถูกตีตราด้วยสัญลักษณ์ของฉันเอาไว้บนร่างกายของนายแล้วมันจะส่งผลให้นายหลังจากนี้จะต้องทำตามคำสั่งของฉันไปตลอดชีวิตเรนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่าอย่างนี้นี่เองถ้าหากว่าส่งพลังเข้ามาที่ผมตรงๆอาจจะเกิดผลเสียขึ้นถึงขั้นตายได้แต่ถ้าหากว่าเป็นการทำสัญญากันที่ผมเสียเปรียบมากถึงขนาดนี้จะทำให้ผมไม่ได้รับอันตรายใดๆจากการเร่งสัมผัสถึงพลังเวทสินะครับเวลพูดขึ้นมาว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวหรอกแต่มันก็มีส่วนด้วยรวมๆแล้วก็คือที่นายจะสามารถสัมผัสถึงเวทมนต์ได้เป็นเพราะว่านายมีตาสัญลักษณ์ของฉันที่ไปเชื่อมต่อกันกับนายอยู่จึงทำให้สามารถสัมผัสถึงพลังเวทได้เหมือนกันกับฉันเรนพูดขึ้นมาว่าถึงอย่างนั้นข้อเสียก็มีมากจนเกินไปนะครับมันฟังดูเหมือนกับเป็นการหลอกให้ผมทำสัญญาเพื่อจะใช้ประโยชน์มากกว่าเวลพูดตอบกลับไปว่าผมชอบที่คุณตอบผมมาแบบนั้นนะเพราะมันหมายความว่าคุณไม่ได้โง่ที่จะคิดวิเคราะห์เรื่องเล็กๆแบบนี้ก็ตามนั้นคือข้อเสนอของผมหวังที่จะให้ได้ประโยชน์กับผมแบบเต็มๆเรนพูดขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นผมขอใช้วิธีแบบอัดพลังเวทเข้ามาที่ตัวของผมไปเลยดีกว่าเวลพูดตอบกลับไปว่าคงจะรู้อยู่แล้วสินะครับว่าตัวของผมที่มีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถรักษาบาดแผลและอาการเจ็บป่วยได้ถ้าหากว่าจะช่วยจริงๆยังไงก็ทำให้คุณใช้เวทมนต์ได้อย่างแน่นอนสินะเรนพูดขึ้นมาว่าเว้นซะแต่เธอจะมีลูกไม้ในการพยายามบีบบังคับให้ผมทำสัญญาถ้าเป็นแบบนั้นผมก็หมดทางแล้วเหมือนกันเวลพูดตอบกลับไปว่าก็ตามนั้นผมไม่คิดที่จะเล่นลูกไม้อะไรที่ดูแย่ๆแบบนั้นหรอกนะครับเรนพูดตอบกลับไปว่าเพราะว่าจะทำให้ผมหมดความเชื่อใจในตัวของเธออย่างนั้นสินะเวลพูดขึ้นมาต่อว่าก็ตามนั้นจะทำตามแบบที่คุณขอก็ได้เพียงแต่ต่อให้จะรักษาได้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดในตอนที่ถูกปล่อยพลังเวทใส่ไปโดยตรงนะครับเรนพูดขึ้นมาว่าเข้าใจแล้วล่ะเวลยอมทำตามคำสั่งของเรนอย่างง่ายดายผิดปกตินั่นเป็นเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าการบีบบังคับให้คนทำตามมันไม่มีทางดีไปกว่าการทำให้ฝ่ายตรงข้ามเชื่อใจ และยอมทำตามสิ่งที่พูดทุกอย่างโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องขออะไรเหมือนกับตัวของเขาและคนรักของเขาในชาติก่อนที่เธอยอมตายเพื่อตัวของเวลเพียงเพื่อความรู้สึกดีของเวลเท่านั้นเวลชูมือของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ยื่นมันออกไปหาตัวของเรนที่อยู่ตรงหน้าก่อนที่จะปล่อยพลังเวทบางๆไปที่ร่างกายของเขาเพื่อกระตุ้นบางอย่างแน่นอนว่าพลังเวทบางๆนั่นก็มีพลังทำลายแต่ถึงอย่างนั้นการจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามสัมผัสถึงเวทหรือมองเห็นมันได้อย่างรวดเร็วก็ต้องเริ่มจากอะไรแบบนี้ไปก่อนในช่วงแรกเรนยังคงสัมผัสถึงเวทมนต์ไม่ได้ทำให้เกิดบาดแผลไปตามร่างกายของเขาผิวหนังของเขาเริ่มที่จะไหม้ทำให้ตัวของเรนทรมานมากๆแน่นอนว่าเวลก็ยื่นมือของเขาออกไปอีกข้างเพื่อที่จะปล่อยเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำให้รักษาร่างกายของเรนไปด้วยเช่นเดียวกันแม้ตามปกติแล้วคนธรรมดาจะไม่ได้มองเห็นพลังเวทแต่นั่นก็ไม่ใช่คำพูดที่ถูกต้องสิ่งที่คนธรรมดามองไม่เห็นก็คือพลังชีวิตของสิ่งมีชีวิตต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีพลังชีวิตในตัวของมันเองแต่ถ้าหากมันได้ถูกแปลเปลี่ยนออกมาใช้ให้กลายเป็นเวทมนต์ต่างๆอย่างเช่นเวทไฟเวทน้ำแข็งหรือว่าเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีแสงสว่างคนธรรมดาถึงจะสามารถมองเห็นมันได้ร่างกายของเรนถูกทำลายและถูกรักษาซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆในขณะที่การประชุมของคนอื่นๆก็ยังคงดำเนินต่อไปถึงผู้คนจะไม่ได้สนใจอะไรว่าทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันมากมายนะแต่ถึงกระนั้นก็มีบางคนที่แอบสังเกตเห็นว่าตัวของเวลดันใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ออกมาคำพูดของผู้คนที่พูดกันประมาณว่านั่นมันเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอเป็นไปไม่ได้จริงด้วยเพราะว่าคนที่เป็นจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ก็คือไครอสที่อยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอหรือว่าพวกเรามีผู้ที่ใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ได้มากถึงสองคนในช่วงเวลานี้เนี่ยนะเด็กนั่นเป็นจอมเวทศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันในตอนนั้นเองจอมเวทแห่งสายหมอกอีเลนาก็พูดขึ้นมากับทุกคนไปว่าจริงๆแล้วจอมเวทศักดิ์สิทธิ์มีเพียงแค่ไครอสคนเดียวแต่ว่าเวลได้ทำสัญญากับไครอสก็เลยทำให้เวลสามารถแบ่งเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาใช้ได้และเพราะแบบนั้นเองจึงทำให้ผู้คนในห้องประชุมต่างสงสัยกันว่างั้นถ้าหากว่าเราแบ่งเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของไครอสมาใช้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่ใช่เหรออีเลนาพูดขึ้นมาว่า
ไม่มีประโยชน์แล้วปริมาณของเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็มีเท่าเดิม ก็คือเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไคลอสสามารถจะใช้ได้ ถ้าหากว่ามีคนเป็นล้านแบ่งเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ออกไปใช้กันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็มันก็จะน้อยจนไร้ค่าเกินไปทันที และที่สำคัญการจะแบ่งพลังแบบนั้นออกมา คนที่ทำได้ในที่นี้ก็อาจจะมีแค่เจ้าเด็กเวลคนนั้นก็ได้
อย่างนี้นี่เองน่าเสียดายนึกว่าจะเห็นทางออกอยู่แล้วเชียวการพยายามสัมผัสถึงพลังเวทของเรนยังคงไม่ได้ผลสิ่งที่เขาสัมผัสได้ในตอนนี้ก็คือความเจ็บปวดจากการที่ร่างกายถูกทำลายเท่านั้นเวลาค่อยๆเดินผ่านไปจนกระทั่งไซเรนเทียจอมเวทสอดแนมใส่แว่นผมสีน้ำเงินที่เวลช่วยเอาไว้ได้เดินเข้ามาหาทั้งคู่เดิมทีแล้วเธอก็คือหนึ่งในจอมเวทที่ช่วยส่งภาพและเสียงเพื่อเชื่อมต่อให้ทุกคนสามารถสื่อสารกันได้ในที่ประชุมและเมื่อเห็นเวลที่กำลังทำอะไรบางอย่างกับเรนอยู่ก็ทำให้เธอรู้ได้ทันทีว่านั่นคืออะไรสำหรับจอมเวทแล้วนั่นก็คือวิธีการที่แย่ที่สุดในการทำให้สัมผัสถึงพลังเวทได้แต่ถึงจะเป็นวิธีที่แย่แต่มันก็มีข้อดีในเรื่องของความเร็วแต่มันจะทำให้จิตใจ ของผู้ที่ทำสิ่งนั้นอยู่ค่อยๆแหลกสลายไปเรื่อยๆหากว่ายังคงไม่สามารถสัมผัสถึงพลังเวทได้และในที่สุดก็จะกลายเป็นคนที่จำฝังใจไม่มีวันลืมว่าตัวของเขาเจ็บปวดกับการฝึกเวทมนต์ขนาดไหนไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
นี่เธอฝึกแบบนั้นมันจะดีเหรอ
เรนพูดขึ้นมาว่าแต่นี่ก็เป็นวิธีที่เร็วที่สุดไม่ใช่เหรอครับไซเรนเทียพูดขึ้นมาต่อว่า
ฉันได้ยินเรื่องที่เธอคุยกันก่อนหน้านี้นะ ถ้าอย่างนั้นฉันว่าทำสัญญากับเจ้าหนูตะขาบไปน่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอ ฝึกแบบนี้น่ะมันอันตรายเกินไปนะ
เวลพูดขึ้นมาว่าพี่สาวก็บอกแล้วไงว่าอย่าเรียกผมว่าเจ้าหนูตะขาบนะเพราะใหญ่ชะตาคอนวาเลนเทียแท้ๆเลย
เธอเองก็เริ่มเรียกฉันว่าพี่สาวได้แล้วนะ ก็บอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนี่
ก็เรียกแล้วปฏิกิริยาโต้ตอบของพี่สาวดูเขินๆน่ารักดีนี่นะ
ไม่ได้เขินสักหน่อย ว่าแต่ฉันยังไม่ได้ถามเธอเลยว่าทำไมท่านวาเลนเทียถึงได้เรียกเธอว่าเจ้าหนูตะขาบงั้นเหรอ
เวลทำสีหน้าเหมือนกับไม่ค่อยชอบกับคำถามนั้นสักเท่าไหร่พร้อมกับพูดขึ้นมาว่าคงจะเป็นเพราะว่าผมดูอ่อนแอสำหรับเธอแต่ก็อันตรายเพราะมีพิษที่ร้ายแรงละมั้ง
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยนะ
และแล้วเมื่อเวลาผ่านไปก็มีการรายงานจากนักดาบและจอมเวทคนอื่นๆว่าสามารถจับตัวของนักดาบหนอนบ่อนไส้ได้สำเร็จนั่นก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ทว่าสำหรับข้อเสียนั้นก็คือมีจอมเวทที่เสียชีวิตจากการถูกนักดาบสปายคนนั้นฆ่าตายไปสองรายถึงจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ว่าภายในสงครามมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นแบบนี้ได้อยู่ตลอดเวลาวันเทียพูดขึ้นมาว่าพาตัวของเขามาที่นี่เพื่อที่จะสืบสวนจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่จะมีคนตอบมาว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยครับวันเทียพูดขึ้นมาต่อว่าไม่มีเวลาแล้วเพราะอย่างนั้นจะต้องขอให้พวกนายที่จับตัวเขาได้เป็นคนสืบสวนเขาที่นั่นไปเลยก็แล้วกันแล้วก็ช่วยส่งภาพทุกอย่างผ่านทางเวทมนต์มาหาด้วยลูเทนพูดขึ้นมาว่าผมคิดว่าระวังเอาไว้หน่อยก็น่าจะดีนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายตรงข้ามร่ายเวทมนต์ใส่เจ้านักดาบคนนั้นว่าถ้าถูกจับได้ให้ลงมือฆ่าตัวตายทันทีหรืออะไรทำนองนั้นหรือเปล่าวันเทียพูดขึ้นมาว่านั่นสินะงั้นจับมัดเจ้านั่นเอาไว้กับเก้าอี้ห้ามไม่ให้มันทำอะไรได้แต่จะเอาอะไรอุดปากเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้กัดลิ้นตัวเองจนตายมันก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามพูดออกมาไม่ได้อีกจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ปกติแล้วการกัดลิ้นไม่ได้ทำให้ผู้คนตายเพราะไม่มีลิ้นหรืออะไรแต่เป็นเพราะว่าผู้คนที่กัดลิ้นตัวเองจะต้องเสียเลือดมากจนตายแต่ถึงอย่างนั้นการกัดลิ้นของตัวเองเพื่อที่จะฆ่าตัวตายนั้นไม่ใช่อะไรที่ทำง่ายนึกสภาพดูว่าถ้าเรากัดเนื้อสดๆการจะกัดมันให้ขาดได้นั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมากลิ้นของคนเราก็เช่นกันฟันของตัวเราเองไม่ได้คมถึงขนาดจะกัดลิ้นจนขาดได้อย่างง่ายดายแบบนั้นแน่นอนลูเทนพูดขึ้นมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับอุดปากเขาเอาไว้ได้เลยแล้วก็จับหน้าของเขาเอาไว้ให้หันกลับมามองที่นาฬิกาของผมนะครับวันเทียพูดขึ้นมาว่ามีวิธีอะไร ดีๆอยู่อย่างนั้นเหรอราชินีลีล่าพูดขึ้นมาเช่นกันว่า
มาแล้วสินะคะ เวทมนต์สุดพิเศษของท่านลูเทนที่โชว์ให้ดิฉันดูตอนนั้น
แม้ผู้คนจะสงสัยกับคำพูดของท่านราชินีว่าทำไมเธอถึงได้พูดจาแปลกๆกับลูเทนแบบนั้นแต่ทว่าก็ไม่มีใครพูดอะไรและสนใจไปที่นักดาบ spy คนนั้นมากกว่าเอาล่ะช่วยบอกผมทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่คุณรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้นักดาบ spy คนนั้นได้ปล่อยพลังเวทของเขาออกมาให้กลายเป็นตัวอักษรลอยอยู่กลางอากาศเป็นคำที่ถูกลูเทนถามไปก่อนหน้านี้เขาเล่าเรื่องราวว่าตัวของเขามีหน้าที่ในการรายงานเรื่องราวทั้งหมดในที่ประชุมไปให้กับลอร์ดอาร์คเซนเพื่อที่จะรับรู้การเคลื่อนไหวและแผนการทั้งหมดของกองทัพหลังจากนี้เป้าหมายอีกหนึ่งอย่างของลอร์ดอาร์คเซนก็คือการปิดพลังงานของ Aether Core ที่อยู่ตรงใต้ปราสาทเพื่อที่จะเปิดพลังงานของเนเธอเรียนชาร์จได้อย่างเต็มที่องค์ราชินีลีล่าพูดขึ้นมาว่า
ถ้ามาขนาดนี้ก็คงจะปิดเอาไว้ไม่มิดแล้วสินะคะ Aether Core ก็คือก้อนพลังงานที่เคยหล่อเลี้ยงอาณาจักรแวดาเลียของพวกเราก่อนที่จะถูกยึดครองไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้วโดยผู้ปีศาจมันเป็นก้อนพลังงานกลมๆเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเมตรและเคลื่อนย้ายไม่ได้อาณาจักรแวดาเลียของพวกเราจึงสร้างปราสาทเอาไว้ที่ด้านบนและเก็บสิ่งนั้นเป็นความลับเพื่อที่จะนำพลังของ Aether Core มาใช้แต่เพียงผู้เดียวแน่นอนว่านั่นไม่ใช่การทำเพื่อพวกเราที่เป็นเชื้อพระวงศ์แต่พวกเราทำเพื่อผู้คนในประเทศทุกคนที่เคยอดอยากให้ได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ลูเทนพูดขึ้นมาว่าแล้วทำไมลอร์ดอาร์คเซนถึงจะต้องปิดพลังงานของ Aether Core ด้วยเหรอครับราชินีพูดขึ้นมาว่า
เพราะว่าก้อนพลังทั้งเนเธอเรียนชาร์จและ Aether Core มันต้านพลังกันเองค่ะ เนเธอเรียนชาร์จถึงจะเป็นก้อนพลังงานมหาศาลแต่หากว่าจะต้องให้พลังงานหล่อเลี้ยงอาณาเขตที่มีพลังมากกว่า ห้าสิบ กิโลแบบนี้มันก็มากเกินไปเว้นแต่ว่าจะต้องใช้พลังงานอย่างเต็มที่ของเนเธอเรียนชาร์จเพื่อที่จะได้เวทอะไรบางอย่างเพิ่มเติมจึงจะไปจะต้องปิด Aether Core
วันเทียพูดขึ้นมาว่าอย่างนี้นี่เองตามที่เวลบอกว่าพวกเราถูกดูดพลังเวทไปทีละนิดทีละนิดงั้นก็แปลว่าเป้าหมายก็คือการดูดพลังเวทของพวกเราเพื่อนำไปใช้ทำอะไรสักอย่างแต่เพราะว่าด้วย speed ของการดูดพลังเพียงแค่นิดเดียวในตอนนี้ก็ยังคงทำอะไรไม่ได้มากถ้างั้นเป้าหมายของพวกเราก็คงจะต้องมีเพิ่มขึ้นมาในการปกป้องไม่ให้ลอร์ดอาร์คเซนปิดพลังงานของ Aether Core ละสินะผู้คนในห้องประชุมต่างปวดหัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่มันวุ่นวายมากจนเกินไปแล้วลูเทนพูดขึ้นมาว่าเอาล่ะที่คุณรู้มีแค่นี้งั้นเหรอแล้วถ้าหากเนเธเรียนช้าถูกเปิดพลังออกมาอย่างเต็มที่เจ้านายของแกจะต้องการอะไรจากการเปิดพลังเวทมหาศาลขนาดนั้นงั้นเหรอทหาร spy คนนั้นตอบมาว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าลอร์ดอาร์คเซนทำแบบนั้นไปทำไมหรือแม้กระทั่งการพยายามถามหาสาเหตุว่าทำไมทุกคนถึงได้ยอมหักหลังอาณาจักรของตัวเองขนาดนี้เพื่อลอร์ดอาร์คเซนคนเดียวแต่ทว่าทหาร spy คนนั้นกลับตอบมาว่าไม่มีอะไรมากไปกว่าเขาแค่จงรักภักดีต่อลอร์ดอาร์คเซนแล้วมันก็จะ มีแค่นั้นไม่มีอย่างอื่นและนั่นก็ไม่ใช่คำตอบที่โกหกอย่างแน่นอนเพราะมันก็คือพลังของลูเทนที่บีบให้ทหารคนนั้นพูดความจริงออกมาลูเทนพูดขึ้นมาว่าพวกนายจงรักภักดีต่อหมอนั่นจังเลยนะไม่รู้บ้างเหรอว่าหมอนั่นนะชอบหักหลังคนอื่นนะนักดาบ spy คนนั้นพูดขึ้นมาว่าใครจะไม่รู้ล่ะพวกเรารู้อยู่แล้วทั้งนั้นนั่นแหละลูเทนพูดกลับไปว่าถึงอย่างนั้นก็จะทำงั้นเหรอลูเทนปวดหัวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขามีความรู้สึกว่าคนพวกนี้เหมือนกับพวกลัทธิหรืออะไรสักอย่างที่เชื่อฟังเจ้าลัทธิยังไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีทั้งความคิดที่จะหักหลังเจ้านายของตนเองเลยแม้แต่นิดเดียวแม้จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเพียงแค่ถูกใช้ประโยชน์เมื่อจบงานแล้วก็แค่ทิ้งไปซะก็ตามแน่นอนว่าลูเทนรู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นแบบนี้จะต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างอย่างแน่นอนลูเทนคิดในใจว่าเจ้างูนั่นเป็นแบบนี้ตลอดเลยมีคนที่ยอมเชื่อฟังอยู่ตั้งขนาดนี้จะไขว่คว้าหาอะไรไปมากกว่านี้อีกงั้นเหรอที่ลูเทนคิดแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าพื้นฐานแล้วลูเทนมีความคิดในรูปแบบเดียวกันกับมดสิ่งที่เขาอยากจะได้มากที่สุดก็คือเหล่าบรรดาทหารที่ซื่อสัตย์กับเขาและไม่มีทางหักหลังเหมือนกันกับราชินีมดที่มดทุกตัวภายในรังล้วนแล้วแต่ยอมแลกชีวิตเพื่อที่จะปกป้องเธอและเพราะพื้นฐานความคิดที่เป็นแบบนั้นเองจึงทำให้ลูเทนไม่เข้าใจลอร์ดอาร์คเซนเลยแม้แต่นิดเดียวแน่นอนว่าทหาร spy คนนั้นก็ได้บอกเรื่องแทบจะทุกอย่างที่เขาพอจะรู้ทั้งหมดแล้วเขาไม่รู้ทั้งที่อยู่ของเนเธอเรียนชาร์ตไม่รู้แม้กระทั่งว่าตอนนี้ลอร์ดอาร์คเซนอยู่ที่ไหนมันคงจะเป็นการป้องกันของลอร์ดอาร์คเซนเองที่เมื่อเกิดเหตุกรณีแบบนี้จะได้ไม่หลุดแพร่งพรายเรื่องที่อยู่ของเขาและสถานที่สำคัญของแผนการและเพราะแบบนั้นนักดาบ spy จึงได้ถูกจับตัวเพื่อนำไปขังไว้ก่อนวันเทียพูดขึ้นมาว่าสิ่งที่พวกเราพอจะรู้ตอนนี้ก็คือไม่ใช่แค่พวกเราที่จะบุกปราสาทแต่ว่าลอร์ดอาร์คเซนก็จะบุกปราสาทด้วยเช่นกันสินะไม่สิดีไม่ดีอาจจะหาทางในการลอบฆ่าพวกเราในจังหวะที่เหมาะสมแล้วรอเพื่อที่จะปิดการทำงานของอีเทอร์คอร์ลูเทนพูดขึ้นมาว่าผมคิดว่าฝ่ายนู้นน่าจะรอให้ท่านดยุกวันเทียสู้กันกับเจ้าปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์เพื่อที่จะตัดกำลังก่อนแล้วค่อยมาปิดฉากตอนท้ายแบบไม่ยากเย็นนะครับวันเทียพูดขึ้นมาว่าถ้างั้นก็ต้องจัดกำลังรบเอาไว้รับมือลูเทนพูดขึ้นมาต่อว่าผมคิดว่าในตอนที่พวกท่านวันเทียสู้กันที่ปราสาทผมจะจัดกำลังรบรอเอาไว้ที่ด้านนอกไม่ไกลจากสถานที่สู้มากนะเพื่อที่หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้เข้าไปช่วยได้ทันในที่ประชุมมีคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าแต่ว่าที่นั่นมันอยู่แถวๆที่ที่มีปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์เชียวนะมันจะมีคนที่กล้าเข้าไปจริงเหรอลูเทนพูดตอบกลับไปว่าแต่ถ้าพวกเราไม่ทำแบบนั้นพวกเราก็คงจะต้องถูกฆ่ากันหมดอยู่ดีนั่นแหละครับงั้นก็ทำตามนี้เพราะว่านี่ก็คือทางรอดของพวกเราไม่มีใครกล้าแย้งคำพูดของลูเทนเลยเพราะว่าเขาก็พูดเรื่องจริงทั้งหมดและแล้วแผนการทุกอย่างในที่ประชุมก็สำเร็จเสร็จสิ้นแต่ทว่าในตอนนั้นเอง จู่ๆก็เกิดพลังเวทโพยพุ่งออกมาโดยที่ทำเอาผู้คนในห้องประชุมต่างสัมผัสได้พร้อมกันแม้จะอยู่กันคนละที่และห่างกันหลายสิบกิโลบ้านะพลังเวทนั่นมันคืออะไรอ่ะในห้องประชุมต่างหันหน้ากลับไปมองที่เด็กหนุ่มอายุเพียงแค่สิบห้าปีที่ไม่มีใครรู้จักดูจากชุดก็น่าจะรู้ว่าเขาเป็นเพียงแค่ทหารธรรมดาที่ถูกเกณฑ์มาเพื่อช่วยในสงครามเท่านั้นรูปร่างและใบหน้าก็ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรเพียงแต่ด้วยพลังเวทที่โพยพุ่งออกมานั่นมันทำให้ผู้คนสัมผัสได้ว่าเด็กหนุ่มคนนั้นช่างพิเศษเหลือเกินเจ้าของพลังนั่นก็คือเรนไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
นี่มันอะไรกันคะ ไม่คิดเลยว่าเด็กคนนี้จะมีพลังมากถึงขนาดนี้
เวลเองก็พูดขึ้นมาเช่นกันว่าผมคิดเอาไว้อยู่แล้วล่ะก็ผมน่ะเห็นมันตั้งแต่แรกนี่นะว่าหมอนี่นะโคตรสุดยอดไปเลยสายลมรุนแรงพัดเข้ามาจนทำให้ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆสะบัดไปมาเพราะพลังเวทที่ควบคุมไม่ได้ของเรนไครอสเองที่เห็นเหตุการณ์ก็พูดขึ้นมาว่าสุดยอดไปเลยนะเรนในตอนนั้นเองจู่ๆวันเทียก็พูดขึ้นมาว่าพอแค่นั้นแหละพลังเวทของเรนหยุดนิ่งเมื่อหันกลับไปมองก็พบว่าวันเทียอ้อมเข้าไปที่ด้านหลังของเรนและสัมผัสไปที่ร่างกายของเจ้าตัวก่อนที่พลังนั่นจะถูกทำให้หายไปชั่วขณะวันเทียพูดขึ้นมาว่าเธอจะต้องพยายามค่อยๆควบคุมพลังเวทในปริมาณที่เหมาะสมให้มากกว่านี้นะเพราะตอนนี้มันอาจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นๆได้จริงๆในห้องประชุมมีผู้คนพูดขึ้นมาว่าสมกับเป็นท่านแม่ทัพสุดยอดไปเลยสามารถหยุดพลังเวทมหาศาลขนาดนั้นได้ไม่อยากจะเชื่อเวลเองก็ถามขึ้นมาด้วยความสงสัยเช่นกันว่านั่นมันแบบเดียวกันกับที่ยายโชตาคอนวาเลนเทียใช้กับผมเลยนี่นามันคืออะไรนะพ่อวันเทียพูดขึ้นมาว่าเวทมนต์ชั้นสูงในการทำให้เวทมนต์ที่อยู่บริเวณโดยรอบถูกชะงักไปชั่วแวบหนึ่งนะเวลพูดขึ้นมาว่าแค่ทำให้ชะงักไปงั้นเหรอครับไม่ใช่ว่าทำให้ใช้เวทไม่ได้งั้นเหรอวันเทียตอบกลับไปว่าเราไม่สามารถปิดกั้นพลังชีวิตได้อยู่แล้วนั่นก็คือเหตุผลเดียวกันกับที่เราไม่สามารถทำให้เวทมนต์หายไปได้นอกเหนือจากการฆ่าเวลพูดขึ้นมาว่าจอมเวทชั้นสูงทุกคนทำแบบนั้นได้งั้นเหรอครับวันเทียตอบกลับไปว่าไม่ใช่ทำได้แค่บางคนที่ฝึกมาโดยตรงเท่านั้นเองคนที่สามารถทำแบบเมื่อกี้นี้ได้บนโลกก็นับจำนวนคนได้เลยสถานการณ์ภายในห้องประชุมกลับมาสงบอีกครั้งอีกด้านหนึ่งไซดามอร์พูดขึ้นมาว่าไนซ่าสัมผัสได้ถึงพลังเวทมหาศาลเมื่อกี้นี้หรือเปล่าไนซ่ามอร์วีนตอบกลับไปว่า
แน่นอนค่ะ ฉันคิดว่าน่าจะมาจากฟากฝั่งของกองทัพของฝั่งมนุษย์
ไซดามอร์พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าในข้อมูลของเราไม่เคยจำได้เลยว่ามีคนที่มีพลังเวทมหาศาลแบบนั้นอยู่ในสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เหรอไนซ่ามอร์วีนตอบกลับมาว่า
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ดีไม่ดี คนที่จะเป็นฝ่ายแย่อาจจะเป็นพวกเราก็ได้
ในตอนนั้นเองลอร์ดอาร์คเซนนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ภายในซากปรักหักพังเป็นอาคารร้างที่ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเป็นพิเศษนี่ก็คือสถานที่รอเวลาเพื่อจะทำตามเป้าหมายของพวกเขาลอร์ดอาร์คเซนถอนหายใจเฮือกใหญ่เขาพูดขึ้นมาว่าฟากฝั่งหนึ่งก็เป็นกองทัพของฝั่งมนุษย์ที่กำลังรบเหนือกว่าอย่างประเมินค่าไม่ได้ส่วนอีกฟากฝั่งหนึ่งก็เป็นฝั่งของกลุ่มปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์ที่พวกเราแทบไม่มีทางทำอะไรได้เลยทำเป็นเล่นไป ตอนนี้พวกเราเนี่ยกลายเป็นกลุ่มที่กระจ้อยร่อยที่สุดไปเลยนะไนซ่ามอร์วีนพูดขึ้นมาว่า
อย่าพูดแบบนั้นขึ้นมาด้วยน้ำเสียงระรื่นสิคะ
ลอร์ดอาร์คเซนตอบกลับไปว่าก็มันน่าตื่นเต้นนี่นะและในขณะเดียวกันมันก็น่ากลัวด้วยผู้คนมักจะคิดว่างูเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วสำหรับมนุษย์งูก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่เราสามารถฆ่าได้อย่างไม่ยากเย็นเสียด้วยซ้ำแต่หากว่าประมาทแล้วก็สิ่งที่อันตรายที่สุดของงูอย่างพิษก็จะสามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่าไม่รู้ตั้งกี่เท่าได้แน่นอนว่าลอร์ดอาร์คเซนไม่ได้มีพิษเหมือนกับงูจริงๆแต่ทว่าเขาก็มีไพ่ตายที่เหมือนกันกับพิษของงูเช่นเดียวกันลอร์ดอาร์คเซนพูดขึ้นมาว่าตอนนี้พวกเราแค่รอสถานการณ์ไปก่อนภายในปราสาทวานาคัสพูดขึ้นมาว่าจะให้ข้ารอไปอีกจนถึงเมื่อไหร่กันข้าอยากจะแก้แค้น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 ตอนนี้เลยเจ้าปีศาจผมเขียวหรือว่าชื่อของมันก็คือเวิร์นพูดขึ้นมาว่าหน้าที่ของเจ้าก็คือการปกป้องสถานที่แห่งนี้และท่านเซทาริออนผู้มอบพลังให้เจ้าเพราะอย่างนั้นเองก็อยู่นิ่งๆและเงียบๆไปซะวานาคัสพูดตอบกลับไปว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้ข้าสัมผัสได้ถึงพลังเวทมหาศาลของไอเด็กเวรนั่นไอเด็กเวรที่ถือดาบแล้วก็สู้กันกับข้าจนทำให้ข้าโดนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ไม่ผิดแน่ข้าจำมันได้แน่นอนเพราะอย่างนั้นข้าถึงได้อยากจะฆ่ามันอยู่นี่ไงวอสพูดขึ้นมาว่าก็แค่พวกมนุษย์ต่ำต้อยต้อยจะมีพลังแข็งแกร่งสักแค่ไหนก็ไม่มีทางที่จะเทียบกับพวกเราได้แม้แต่นิดเดียวพลังเวทนั่นก็แค่เศษเสี้ยวของเศษฝุ่นของพวกเราคลิปเหมือนกับจะพูดอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเวิร์นพูดขึ้นมาว่าวอสเจ้าน่ะประมาทเกินไปถึงมันจะไม่ได้ใกล้เคียงกับพลังที่พวกเรามีแต่ก็ไม่ควรที่จะประมาทเด็ดขาดเลยนะวอสพูดขึ้นมาว่าก็ข้าพูดความจริงนี่นะเจ้าเองก็ยังพูดออกมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอในตอนนั้นเองจู่ๆเซทาริออนก็เห็นภาพนิมิตบางอย่างจากอีเทอร์คอร์เหล่าบรรดาองครักษ์สัมผัสได้ถึงความผิดปกติของท่านเซทาริออนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเวิร์นพูดขึ้นมาว่าท่านเซทาริออนเป็นอะไรหรือขอรับเซทาริออนนิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเปล่าตอนนี้ข้าดันเห็นภาพแปลกๆเข้านะสิ